สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าน้องมีตังจะมา ต้มยำไก่ ต้มยำไก่นี่เอาแบบง่ายๆเลย บ้านๆง่ายๆ เพราะว่า ไม่ได้ไปตลาด ของในตู้ก็ไม่ครบ มีเท่าไหน ใส่เท่านั้นเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูดตามสูตรของต้มยำ แล้วเราก็จะ ใส่เกลือป่นลงไปนิดนึง อันนี้จะใส่เกลือลงไปหน่อย อันนี้ต้มยำไก่1ตัวเลย พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไป อันนี้เป็นไก่เหนียวนะคะ ซื้อมาตัวหนึ่ง ซื้อมาตวงก็ต้มหมดตัวหนึ่งเลย พอเดือดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปด้วย เพราะว่ามะนาวเรามีน้อย มะนาวมีแค่2ลูกเองค่ะ ไม่พอแน่นอน เพราะบ้านนี้จะกินกันรสจัด อันนี้น้ำมะขามเปียกนี่ เราเคี่ยวไว้เอง ทำใส่กระปุกไว้ ง่ายดีค่ะ เวลาเราจะหยิบมาใช้เราเอาออกมาจากตู้เย็นใช้ได้เลย เติมผงชูรสนิดนึง ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ปอขอใส่ค่ะ เพื่อความมั่นใจ <laughs> ถ้าไม่ใส่แล้วมันรู้สึกว่า เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง แล้วก็จะเติมน้ำปลา น้ำเต็มหม้อเลย น้ำเค็งแม่เห่าลูก เห็นน้ำเยอะๆอย่างเงี้ย น้ำหมดก่อนเนื้อนะคะ ต้มทีไร น้ำไปก่อนทุกที ใส่พริกขี้หนูบุบลงไปเลยค่ะ เน้นๆเลย เอารสจัดๆ จะได้แซ่บๆ ตามด้วยพริกแห้งทอด อีกหนึ่ง กระบวย ไม่แซ่บก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ บ้านๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ใบมะกรูด ขาดผักชีฝรั่ง วันนี้ไม่มีผักชีฝรั่ง เอาเท่าที่มีไปก่อน มะเขือเทศก็ไม่มี <laughs> ไม่ได้ไปตลาด เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย